สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สืบตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยาลิน <coughs> ทัศนีเทวีรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามนะคะจากทางเพจว่า <coughs> การบวชนะคะที่ไม่ใช่การบวชชีเพื่อ อุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้วิบากเรา ลดน้อยลงนะคะ <coughs> จะต้องทำวิธีอย่างไรแล้วมันเหมือนกันไหมกับการที่แบบบวชชีโกนผมนะคะคือจริงๆเนี่ย <coughs> การที่จิตเราจะเป็นกุศลนะคะมันขึ้นอยู่กับจิตที่มีคุณภาพไม่ได้อยู่กับเครื่องแบบนะคะ <coughs> ศักยภาพในการที่จิตจะสามารถปฏิบัติเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีอย่างเงี้ยก็มีเท่ากันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องแบบนะคะแต่ทีนี้เนี่ยโอเคว่าผู้ที่สละเรือนออกไปคือตั้งใจเลยที่จะไปบวชนะคะสละการครองเรือนเนี่ยไปเป็นแม่ชีไปเป็น <coughs> พระภิกษุอย่างเงี้ยท่าน คือเหมือนท่านตัดกังวลน่ะท่านไม่ต้องมาทำงานท่านไม่ต้องมานั่ง ยังไงอะใช้ความคิดและจิตมันส่งออกนอกไปเกี่ยวกับการคิดเกี่ยวกับการหาเงินเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นฆราวาสเนี่ยเรารู้นะเวลาที่เป็นฆราวาสแล้วก็สลับไปบวชอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าตอนที่สลับไปบวชเนี่ยมันได้พักจริงๆเนาะคือเพราะว่าณตอนที่เราไปบวชที่วัดหรืออะไรเงี้ยเราก็ <coughs> เพื่อให้เกียรติสถานที่แล้วก็ทำตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ยเราก็เหมือนกับต้องตัดใจนะ นึกได้เพียบเลยอะว่าจะต้องทำอะไรกับเกี่ยวกับงานบ้านนึก <laughs> เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับที่บ้านเกี่ยวกับคนในดูแลของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ๊ยแบบนิวรณ์เยอะมากนะคะความเป็นห่วงความอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเมื่อเราไปที่วัดแล้วนะคะเราวัดเนี่ยคือจริงๆแล้วให้โอกาสนะคะอุตส่าห์เอื้อเฟื้อนะคะน้ำไฟอะไรต่างๆนะคะคือให้เราสะดวกสบายมีที่ที่ปฏิบัติมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ยเราก็ต้องทำขวนขวายให้เต็มที่เวลาไปที่วัดเนี่ยแล้วเราจะไม่งั้นกลับบ้านไปเหอะ <laughs> อันนี้ที่คุยกับตัวเองอะนะเราก็ต้อง ต้องตัดใจนะเหมือนกับเรา จะตายอะมันไม่มีทางเลือกนะที่จะต้องมานั่งห่วงอะไรต่างๆนะมาซ้อมไปก่อนนะเหอะเราก็จะซ้อมเราก็จะคิดอย่างนี้ นะคะทีนี้เนี่ยเรารู้เลยว่า ท่านผู้ที่ตั้งใจที่จะบวชไปเพื่อสิ่งนี้จริงๆเนี่ยท่านตัดเยอะนะท่านตัดเยอะท่านตัดความเป็นห่วงท่านตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะเอื้อเฟื้อหมายถึงสภาพแวดล้อมความสัปปายะอย่างเงี้ยท่านก็จะมีมากกว่าฆราวาสผู้ครองเรือนที่มันปัญหามันเติมอยู่ทุกวันนะคะมันปัญหางานหาปัญหาลูกกับสามีกับเพื่อนฝูงกับอะไรต่างๆมันเพียบเลยทุกวันอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยมันก็แบบคือยังไงอะการที่จะมาเป็นสติตั้งมั่นต่อเนื่องหรืออะไรมันก็ยากอะเนาะเราก็พูดกันตามความเป็นจริง นะคะดังนั้นเนี่ย นั่นแหละไปบวชนั่นแหละ <laughs> ไปบวชเนาะคงจะเอื้อเฟื้อมากกว่าแต่ทีนี้ไอ้ที่พวกเราพยายามตะเกียกตะกายกันอยู่ณทุกวันนี้มันก็คือเหมือนกับ เราจะให้เราเลิกไปเลยเหรอเราจะไม่ให้เราปฏิบัติธรรมเหรอเราก็ต้องขวนขวาย ตามศักยภาพที่เราสามารถทำได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฆราวาสคิดนะคะ ดังนั้นเนี่ย นะคะนี่คือพูดถึงเรื่องคุณภาพจิตนะคะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราทำได้มากได้น้อยแค่ไหนอันนี้คือเรื่องของคุณภาพจิตแล้วก็ ว่าเวลาที่เราจะสร้างบุญนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะหนึ่งคือเราต้องรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราอยู่ภูมิไหนถ้าเราไม่รู้นะคะมันก็พูดยากเหมือนกันเนาะว่าเขาจะได้รับหรือเปล่านะคะอย่างเปรตบางชนิดอย่างเนี้ยสามารถรับบุญได้นะคะมันก็มีชนิดของเปรตอีกนะคะก็เราลองไปหาดูใน Google นะเปรตบางจำพวก ขอส่วนบุญได้นะคะอุทิศให้ได้เนี่ยค่ะอย่างนี้เป็นต้น <coughs> นะคะแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรบางพวกอาจจะไม่ใช่ภูมิเปรตก็ได้นะคะอาจจะเป็นภูมิอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาอาจจะยังจองเวรอาฆาต นะคะมันก็เหมือนคนโกรธอะค่ะเราใส่บาตรครั้งสองครั้งเขาก็อาจจะเหมือนกับยังไงอะ <laughs> มันอาจจะยังไม่หายโกรธแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆอะนะคะเหมือนกับคนที่โกรธเราเราให้ขนมเขาเรื่อยๆสักวันนึงก็เขาอาจจะใจอ่อนก็ได้แต่ทีนี้เราก็ พูดไม่ได้นะคะหมายถึงว่าคิดแทนเขาไม่ได้ว่าเขาจะหายโกรธเราเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยเหมือนกันเลยอันนี้คือคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะที่ท่านเคยสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้พี่มินขออนุญาตนำมาแบ่งปันนะคะว่าคือ เราก็ไปคาดหวังไม่ได้ <laughs> ว่าเขาจะรับหรือว่าจะหมด หายโกรธเราหรือยังแต่ทีนี้ถ้าพูดในเวอร์ชั่นของที่เราต้องการจะทำสิ่งนี้เพราะว่าวิบากเราเยอะ นะคะคือจริงๆเนี่ยอะไรสิ่งที่จะส่งผลให้เรามามีวิบากความทุกข์เนี่ยคือบางคนเราคิดภาพแต่การจองเวรของเจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวางเรามาทำให้เราถูกรถชนมาทำให้เรานู่นนี่นั่นเรานึกถึงแบบที่หนังฉายอะนะคะจริงๆแล้วเราต้องดูก่อนว่าเนี่ยตอนเนี้ยคือเราจะเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเราจะทำยังไงให้เจ้ากรรมนายเวรอภัยให้เราตอนเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงไหนปัญหามันอยู่ที่ว่าเราลำบากใช่ไหมนะคะแต่ว่าทีนี้เราคิดว่าการให้เจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยเราคือสิ่งที่จะทำให้ความลำบากของเรานี้มันโมฆะ มันหายไปบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้แต่มันคือเกี่ยวกับวิบากกรรมของเราอะนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้มีตัวเจ้ากรรมนายเวรเป็นตัวเป็นตนที่นั่งอาฆาตหรือทำหรือเป็นอุปกรณ์ของกรรมไม่ดีอยู่แต่เป็นคือตัวกรรมเลยนะคะเขาก็จัดนู่นจัดนี่มาจัดเหตุการณ์หรืออะไรหรืออาจจะผ่านบางคนที่อยู่ใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะที่จะทำให้เราลำบากอะสักวิธีหรืออาจจะทำมาหากินก็ไม่ขึ้นขายของก็ไม่ได้ทำมาหากินไม่ขึ้นเนี่ยบางทีก็คืออาจจะ มีสักชาติที่เราจะอาจจะไปพรากของรักของใครซึ่งเจ้ากรรมของเราอาจจะไปเกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์แล้วก็ได้ที่ไม่ได้มานั่งโกรธเราอยู่อะไรแบบเนี้ยแต่ตัววิบากที่เราเคยทำผิดกับเขาตัวความผิดนั่นแหละที่กำลัง เป็นกงล้อกรรมมาให้เราได้รับการที่ถูกพรากความสำเร็จถูกพรากของรักไปจากเรานะคะดังนั้นเนี่ยแก้ถ้าจะแก้ให้ถูกจุด นะแต่มันไม่ได้แก้ได้ดั่งใจนะคะบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือการภาวนานะคะบุญทานศีลภาวนาเราทำให้ครบขวนขวายทำให้ครบนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยความหม่นหมองใจเนี่ยมันจะมาจากการเร่งเครื่องที่จะอยากให้หลุดพ้นวิบากหรือหลุดพ้นจากความลำบากตรงเนี้ยไวๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหานะคะเป็นปัญหาที่ทำให้บุญเราไม่บริสุทธิ์สักทีเพราะว่าความมุ่งมั่นหรือจิตมันจะผูกไว้แต่ความสำเร็จ หรือว่าผลอานิสงส์ของบุญตรงเนี้ยมันจึงทำให้เรา เหมือนกับก็ยังค้างอยู่ตรงเนี้ยนะคะทำบุญไปมันก็เหมือนกับไม่บริสุทธิ์เต็มที่นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่แบบเหมือนกับ เรายอมรับคือเจริญสติเจริญปัญญาจนรับได้ละว่าวิบากเรามันเป็นแบบนี้ มันก็คงต้องเป็นแบบนี้เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นกับชีวิตคนอื่นเนี่ยเมื่อเราเริ่มมองสั้นๆเริ่ม มองตามธรรมแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เรากำลังได้รับได้นะคะแล้วก็หัดพึงพอใจคือบางทีเราก็ความลำบากของเรามันมีหลายแบบนะคะ ลำบากเพราะมันยังไม่เท่าคนอื่นหรือว่าลำบากเพราะมันก็ลำบากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างนะคะซึ่งจริงๆลำบากจริงๆนะคะมันก็มีความลำบากที่อาจจะมากกว่าเราไปอีกอย่างเช่นคนที่สูญเสียอวัยวะ ไม่ได้เกิดมาพิการนะแต่เกิดมาแล้วสมบูรณ์แล้วก็อยู่ดีก็สูญเสียอวัยวะอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านล่วงลับไปแล้วอย่างท่านอาจารย์กำพลแบบเนี้ยนะคะ <laughs> เราคงไม่ทุกข์เท่าท่านนะท่านเป็นตัวอย่างอุปกรณ์ของพระธรรมที่ดีมากนะคะที่ คือแบบเป็นลูกคนจนตะเกียกตะกายจนเรียนจบมีงานทำแต่ว่าวันหนึ่งมันต้องเจอประสบอุบัติเหตุขาเดินไม่ได้แบบเนี้ยคือถ้าเป็นเราเราก็คงสติแตกไปแล้วอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องดูนะว่าความลำบากของเรามาจากอะไรนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ามีสติอยู่ตรงหน้านะคะมันลำบากเพราะมันไม่ได้ดั่งใจลำบากเพราะมันยังไม่มีอย่างที่อยากจะให้มีอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือความลำบากที่มาจากจิตใจที่มันร้อนรนนะคะ ก็เราก็ต้องระงับทุกข์จากตรงเนี้ยนะคะระงับทุกข์ด้วยวิธีเนี้ยมันยังพอที่จะพูดกันได้ว่ามันสามารถทำได้นะคะแต่จะสร้างบุญสร้างทานบารมีให้กลับมาเป็นเศรษฐีเนี่ย มันการันตีกันไม่ได้ว่ามันจะได้ภายในชาตินี้ไหมนะคะถ้าเกิดเรามุ่งมั่นว่าความแก้ทุกข์ทั้งมวลมันคือการรวยอย่างเงี้ย ดังนั้นพี่มินก็ขอฝากสำหรับ topic นี้ไว้สำหรับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านทีเดียวนะคะสำหรับการคิดเรื่องนี้อยู่นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็IG เกล็ดแก้วนาคาเทวาแล้วก็มาร่วมสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีกันนะคะเพื่อ สร้างบารมีร่วมกับองค์ท่านเทวดากายเพชรหรือเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรนะคะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นเทวดามาสอนธรรมกับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ